คือคำตัดสินจากคุณคนไทยทั้งประเทศ The Star สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ ขอแสดงความยินดีครับ เจมส์ครับผม
กว่าสิบปีบนเส้นทางความฝันของการร้องเพลงของเขา วันนี้คนไทยทั้งประเทศเห็นถึงความสามารถ และโหวตให้เขาได้เป็นเดอะสตาร์คนใหม่ของเมืองไทยครับ
น้ำตาหยดนี้เคยหยดมาเมื่อสิบปีก่อนนะฮะ ด้วยความเสียใจในการพลาดฝัน แต่วันนี้มันไหลออกมาอีกครั้งครับ ในฐานะของความยินดี เจมส์เจตพลคณิตชาติ คือเดอะสตาร์ สองพันยี่สิบสอง ครับ